สำนักพระราชวัง ประชาสัมพันธ์การขอเป็นเจ้าภาพพระราชพิธี พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ผู้ประสงค์ขอเป็นเจ้าภาพ พระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตั้งแต่วันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นต้นไปนั้น ขอให้ผู้ที่มีความประสงค์จะขอเป็นเจ้าภาพทำหนังสือเรียนเลขาธิการพระราชวังตามแบบฟอร์มที่กำหนด และนำส่งสำนักพระราชวังได้ 3 ช่องทางดังนี้ 1. ส่งหนังสือแจ้งความประสงค์ด้วยตนเองที่แผนกสารบรรณกองกลางอาคารสำนักพระราชวังในพระบรมมหาราชวัง เบอร์โทรศัพท์ 02 224 3273 02 224 3333 และ 02 623 5500 ต่อ 2121 ถึง 2129 ในข้อที่ 2 ค่ะ ส่งหนังสือแจ้งความประสงค์ทางไปรษณีย์ตามที่อยู่ดังนี้ เรียนเลขาธิการพระราชวัง สำนักพระราชวัง ในพระบรมมหาราชวัง ถนนหน้าพระลาน แขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร 10200 3. ส่งทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าอีเมลนะคะที่กองกลาง @royaloffice.th ค่ะ ซึ่งกองกลางนั้นสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ kongklang@royaloffice.th ค่ะนะคะโดยสแกนหนังสือค่ะเป็นไฟล์ PDF ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะตอบรับด้วยการตอบกลับรีเพลย์อีเมลโดยผู้ขอเป็นเจ้าภาพนั้นไม่ต้องส่งหนังสือต้นฉบับมาอีกครั้งในภายหลังค่ะ การนี้เมื่อเจ้าภาพได้ส่งหนังสือแจ้งความประสงค์ในการบำเพ็ญพระราชกุศล เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแล้วสำนักพระราชวังจะได้มีหนังสือตอบรับพร้อมแจ้งรายละเอียดในการเป็นเจ้าภาพก่อนวันและเวลาที่ท่านเป็นเจ้าภาพล่วงหน้า 15 วันทำการ โดยสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือการขอเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ที่ www.royaloffice.th ค่ะ
ครับ